นี่ก็ หลายปี ที่ผ่านไป เพียง ร้องไห้ โหยหา ผัวเหลือแต่เพียงแค่น้ำตา ก่อนเคยกากา ดูดี ผัวมีแต่เศร้า เราหมดสุข คิดถึงเมียทุก นาที ถึงแม้เหตุการณ์จะผ่านไปหลายปี เวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเจ้าของรางวัลนะครับสำหรับพี่น้องที่
ได้
ชมออนไลน์อยู่ทางบ้านนะครับดูรางวัลออนไลน์ครับชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน
ครับ
ก็ยังมีรางวัลฝากมาให้ขอบกราบขอบคุณนะครับ กราบขอบคุณ ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
เวลาผ่านไปหลายปี เรายังหาคนที่วงการ หาหลักฐานมายืนยันความบริสุทธิ์ไม่ได้ ห่วงแพรวพันธุ์ก็ห่วง ป่านนี้ลูกคงจะโตขึ้นเป็นสาว
ไอ้เสือนะไอ้เสือ ทำไมวะ ฮะ ก็อีแค่ผู้หญิงคนเดียวเนี่ย มึงทำไม่ได้ ไร้น้ำยาสิ้นดี
โหพี่ก่อยสีสงครามมันกลับมาไวจัดฉันนี่ยังไม่ทันทำอะไรเลยดิ
แล้วทีนี้มันรู้ตัวแล้ว ว่ากูจ้องจะเล่นงานมัน
ก็ใช่
มันต้องตามเอาคืนอย่างแน่นอน พวกมึงระวังตัวให้ดีเถอะได้เลยพี่
ทิ้งฆ่ามันก่อนเลยสิพี่
แต่กูขอสาบานต่อหน้าฟ้าและหน้าดินตรงนี้เลยถ้ากูเจอมันที่ไหน กูจะฆ่ามันเลยนะ
เออ
ดีมากพี่
กูอยู่นี่เว้ย
เฮ้ย
ไอ้สัตว์กา
อ้าว
เฮ้ย
ศรีสงคราม ไม่ต้องไปตามไกลแล้วเว้ย
โชคดีจริงๆเลยเว้ยวันนี้
มาให้ข้าถึงที่เลยมึง
มึงนี่เอง
เมื่อรู้ความจริงทุกสิ่งกระจ่างมึงคือคนสร้าง เรื่องเสีย
มาถึงที่เลย
สร้างเรื่องขึ้นมา กูฆ่าเมียวันนี้ขอเคลียร์ข่มขี
ไอ้สีเอ๋ยสีสงคราม
พวกมึงนี่เอง
เรื่องมัน
ตัวตาย
รู้พราไปแล้ว มึงต้องขาดวิ่งสิ้นแววมึงต้องไรแนวทางนี
กูไม่หนีแน่
้
ไอ้นอนโอ้
เฮ้ย
อนง กูนี้ยังคง ติดใจ
มึงเองเหรอ
เรา
มานึกดูก็เสียดายไม่น่า
ไอ้เสือ
มาตายเป็นผี
เมื่อก่อนมึงเป็น พยัคฆ์
อะไรเด็กน้อย
แต่มึงเสียหลักใครก็
วันนี้มึงหมดทางสู้ ไม่ได้ลบหลู่นะพี่
ถ้าแน่จริงดีจริง
เขาไปวะ
จับดาบแล้ววิ่งเข้ามา อย่ายืนเมื่อซาซา
กูไม่เหม่อแน่
เดี๋ยวจะเสียท่า ถึงที่
กูจะพิฆาตแล้วตัดคอ อย่าคิดแข็งคอ คู่คมนี่มึงต้อง
มึงเอง
ขยม
คนในคืนนั้น
พกพันยม
อิมเมจสู้เขาลูก
กูจะขยมขยี้
มันต่ำที่สุดเลวทรามสิ่งที่มึงทำถอย
เฮ้ย
เฮ้ย
วันนี้ไม่มี ทางถอย ถึงจะล่วงพ้นเป็นผี มึงนะไอ้พวกชั่วๆ
เอาไปวะ
เฮ้ย
ไอ้พวกชั่วๆรวมตัวประชิด วันนี้ขอปิดบัญชี
เอาแล้วครับ
เฮ้ยมึงจะแน่แค่ไหนวะ
เอา
เฮ้ย ฮัลโหล
เฮ้ย
เฮ้ย หลงเว้ยหลงแน่หลงแน่
เอาแล้วครับ
จัดการนี้ไปก่อนพี่ฉันจัดการเอง
เรื่องฝีไม้ลายมือแล้ว
เฮ้ย
ศรีสงครามไม่เป็นรองแน่นอนครับพี่น้องเฮ้ยอาย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
หนีก่อนแล้ว เหลือกูแล้วพี่วะ
ไอเด็ก
เอา
ใจเย็น
น้อย
แล้ว
พี่ ใจเย็นก่อน
ได้เย็นเหรอ
ผมไม่คิดจะสู้พี่นะพวกนั้นน่ะไม่ดีเลย
มึงเด็กแต่มึงมาร่วมแก๊งกับเขา มึงเจอกูแน่เฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ย
และแล้วเจ้าสิงห์เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ไอตัวเล็ก ไปไหน
ทุกคนก็ไม่สามารถที่จะสู้ศรีสงครามได้
ทำไมกูต้องแพ้มึงด้วย ทำไม